กว่าจะขึ้นมาได้นะครับผม ก็ตะกุยดิน เจอหัวหน้ากำนะครับอันนี้ก็รอยรถไถลาก ลากหนีหัวซุกหัวซุน นะครับผม ลาก รอยลากไปเรื่อยๆนะครับ ดูรอยจมเขา นะครับก็ตะกุย หาแหล่งยืนต้องหมุนหมุนข้างออกมาเลย
บอเดี๋ยวตอนตอนหมุนมันมันมันสิกดนี่ลงเดี๋ยวได้
หาไม้มาใส่
ต้องเอาความไหนมาใส่ข้างหลัง
โอ้
ใช่ครับพี่
มันเป็นดินไอ้ดินสมองไหล
แล้วปีนี้สิลง
เฮ้ยมันสุดลงเรื่อยได้เว้ย
รถไฟนึงมันลงเนี่ย เป็นสั้นๆแล้วเลยตอนหัว
มันเป็นดินสมองไหลนะครับ
ตอนหัว
เออเออ เป็นดินสมองไหลนะครับผมก็โครงการจะมาเอาต้นหมากออกนี่แหละ
เงาเนี่ยที่เลยตัดตัวนี้ลงนี่คนอยู่ท่า
นะครับ อยู่ข้าเขาตี
มันมีปัญหามันนี่คันมันได้ไม่เงามันจะไปยื่นมันบ่เป็นหยังแล้ว
ไอ้คนข้าไป เดี๋ยวมีเรื่องบางอย่างแล้วเลยผมก็มี จักคนข้ากูเลย ของเขาตีก็อยู่ดาว ให้แม่บุญมาเลย ยังเว้ย
ครับ
ว่ากัปตันเลย รอได้บ่
เด็กที่ไหนมาร้องกัน
บ่บ่บ่ต้องหมุนลง
เด็กชายกัปตัน
ตอนนี้เขายื่นลงยื่นลงตัวมันว่าเพราะขนาดที่
ที่ลมยืนมันก็ม่วมไปม่วมมานะครับผม
ไม่อันนี้ไม่เงาบ้องว่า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 งอยู่ว่างไม่ระดับสองอยู่เลย
รถไถก็ ลากขึ้นมาแล้วนะครับแต่หาทางออกก่อน
เพราะว่าต้นไม้มันอยู่อยู่อยู่แล้วต้นไม้
ตามดูถึง
ก็ต้องไต่ออกไปนี่แหละ
หา
โอ้ดินก่อน
เออหาไม้ปูตรงนี้อีกประมาณสองสามท่อนน่ะปูว่างวาง ไปออกมาดิมันก็วิทย์แล้วเนี่ยไอ้แท้วิทย์แต่พวกนี้ ว่ากันวิทย์วิทย์คือสิลง
ว่าขอยังไงวะขอในวัด
ไปลากเอามาติ
ไม่ในวัดไปเอา
เอารถไถไปลากมา
ไปเอาในเงินผมน่ะก็ได้นี่ขอน
โอเคนะครับผมเดี๋ยวไปลากขอนไม้มาก่อน สองท่อน
สองสามก็ได้สองสาม ผมก็มีอยู่